พอดีได้มีโอกาสได้นั่งรถแท็กซี่พอดีเจอแท็กซี่แฟนคลับของน้องอิงไม่ทราบว่าพี่รู้จักน้องอิงได้ยังไงอะ
ก็วันนั้นก็ผมก็เปิด YouTube แล้วมันเด้งขึ้นมาที่ออดิชั่นน่ะที่ไปที่เขาไปที่เล่นศรีสะเกษไง ก็ดูมันก็เด้งขึ้นมาแล้วนั้นตอนนั้นก็ดูมาตลอดเลยก็ชอบเขาก็ดูเออแปลกไงอยู่ดีๆแล้วก็เด้งขึ้นมาแล้วก็ฟังเสียงเขาแล้วมันแบบมันกินใจเข้าไปข้างในว่าเออแปลกไหมผู้หญิงคนนี้ทำให้เราฟังหมอลำอ่ะแต่มันก็ชอบหมอลำนะแต่ว่ามันแต่ติดใจอ่ะ
อ่า
ชอบมากอ่ะเวลาเขาร้องเพลงแล้วมันแปลกอ่ะ
มันเป็นอะไรที่แบบเกินคำบรรยายคือบรรยายไม่ได้เลยใช่ไหมพี่
ใช่ ใช่ครับมันแปลกๆแล้วคือชอบเสียงของเขาแล้วฟังแล้วไม่เคยมีฟังอยู่ดีน้ำตามันซึมออกมา
อ่า
น้ำตามันซึมออกมาแล้วแปลกมากอ่ะเออเราก็ฟังตลอดเขาออกชุดไหนเราก็ติดตามมาฟังเขา ที่มาเล่นอยู่แถวพระประแดงก็เคยไปดูหลายครั้งแล้วที่พระประแดงอ่ะสามแยกไอเฉดนะ
อืม อ่าสามแยกอาเขตอ่า
นั่นแหละครับผมก็ไปดู ก็ดูมาตลอดทุกวันนี้ก็ดูแต่บางทีก็ถ้ามีเวลาก็เข้าไปดูแต่ว่าจริงๆก็ดูแต่ใน YouTube ชุดใหม่เมื่อคืนนี้ก็นั่งดู เขาไลฟ์สดอยู่ที่เล่นอยู่อุดรนะ
อ่าใช่ใช่
ถ้าบางคนจะไม่รู้นะถ้าไม่ใช่แฟนคลับจะไม่รู้นะเล่นอยู่ตรงไหน
จริง แล้วได้มีสิ่งอ่าสิ่งอะไรที่แบบว่าทำให้เราแบบ มันเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์เกิดขึ้นสำหรับเราบ้างไหม
ก็ยังไม่มีแต่ว่ามันชอบคือมันจิตใจนะมันแปลกจริงคนแก่ๆที่คนแก่ๆอายุมากๆอะไรไปขอจับมือเขาร้องไห้เนี่ยก็เปรียบเทียบอยู่ดีมันไหลออกมาเหมือนกับ หลวง
พี่ก็เป็นเหมือนกันใช่ไหม
ไม่ใช่มันก็มีมันไหลออกมาก็ยังงงอยู่
อ่า
แรกๆดูองค์ยิงใหม่ๆอ่ะใช่ไหมไม่ได้นอนอยู่2 วันนะชื่อเขาไปบัตรกลุ่มปิดช่วงเขาเปิดมาใหม่ช่วงดังๆอ่ะ
อ่า
โอ้โหอยู่ประมาณ3-4 วันนะจนผอมหมด
คือหลายๆคนเนี่ยก็จะพูดเป็นเสียงเดียวกันแบบนี้หมดเลยแบบว่าคือ เวลาน้องขึ้นร้องเพลงเนี่ยคือน้ำตามันจะไหลมาเองด้วยน้ำตาเนี่ยจะเป็นน้ำตาแบบว่า ความรัก ความสงสารแล้วก็มันหลายๆอย่างน่ะซึ่งพี่ก็เป็นแบบนั้นเหมือนกันใช่ไหม
ใช่มันเออมัน ใช่ครับมันเป็นอย่างนั้นแหละมันเหมือนกันในที่น้องเป็นนั่นแหละแต่ว่าผมก็เป็นนิดนึงว่า มันเป็นเพราะอะไรแล้วก็เพราะนี้เราก็ไม่รู้ว่าตัวเราเป็นเพราะอะไรเหมือนกันเนี่ย
อืม
แต่ว่าก็ดูตลอดดูแล้วก็เออเวลาใครมาดูว่าถ่ายช่องไหนก็ไปดูหมดทุกช่องอ่ะ ก็ไปให้จะไปเพิ่มผู้ติดตามแล้วไปเพิ่มยอดไลค์ให้เขาก็ดูหมด
อ่าคือตอนนี้พี่ก็ติดตามในทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มของน้องเลยใช่ไหมฮะ
ทุกแพลตฟอร์มยกเว้นแต่ TikTok ก็มีบ้างแต่ว่าไม่ได้เข้าไปเพราะเนี้ย TikTok มันต้องเวลานี้เปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่ก็เลยต้องสมัครกันเลยมันเลยไม่ได้ติดตาม
อืม
ก็ดูแต่ฟัง YouTube กับก็ Facebook ทางไลฟ์เพจอะไรของอ่ะสาวน้อยมันจะมี แฟนเพจไว้เป็นเขาอยู่เป็นติดอยู่ในยูอะไรติ๊กไม่ใช่ TikTok YouTube แล้วก็ Facebook
อ่า
Facebook ก็มี สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็โจยมนินทร์เนี่ยก็มี
อ่า
ก็ติดตามตลอด
แล้วอย่างที่พี่พูดก่อนอันนี้ที่บอกว่าเออแบบเป็นเด็กที่แบบว่ามีบุญมีวาสนาที่แบบ
มันแปลกไง
เออ
บุญวาสนาก็คือไม่เหมือนใครชาวบ้านคือไปหาพระอาจารย์ว่าเจจิชีดังอะไรท่านก็มารอรับอย่างเงี้ยก็พูดถึงตลอด
อ่า ฮะ
ไม่มีอ่ะยุคนี้ไม่ค่อยเห็นมีหรอกที่เด็กคนหนึ่งแค่อายุ จาก16 17 18เรื่องปี18ปีนี้ขึ้นมาเขาก็ยัง พ่อแม่มีแต่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเขาไม่มีใครลดลงนะ
อืม แล้ว
ไม่มีคนติดตามเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอ่ะ
อายุ 70 80 90ก็มี
ใช่ครับใครไปเจอที่หน้าเวทีได้จับมือก็พอนะก็แปลกใจอย่างนี้ขนาดเขาไปบนบานอะไรมาขอขายที่ได้คนสุพรรณคนนั้นนะ
อ่า
ให้100,000อ่ะผมก็ยังงงอยู่อ่ะ
ใช่
ใครจะเอาเงินมาให้100,000อ่ะถ้าไม่จริงเขาบนอีกเจ้าหนึ่งเขาบนไว้กี่วันนะวันรุ่งขึ้นขายได้อะ
อืม
เขาก็โอนมาให้ ก็ดูที่ไปญี่ปุ่นมาเมื่อกี้นะ
อ่า
คนญี่ปุ่นนะโอ้โหขนาดเล็กๆบางร้านเข้าไปไม่มีที่ไม่มีร้านไม่พอมันเล็กไม่เหมือนประเทศไทยอะ เขาก็ดูไม่ได้เขาต้องกลับบางคนที่อะไรตรงร้านดีเดียช่วงนั้นนะ
อือหือ
ที่อยู่แยกอะไรนะอยู่เขาบอกว่าอยู่ญี่ปุ่นนะ ที่ขึ้นร้านวันที่สองวันที่สามที่เขามาโชว์
มันจะมีร้านอะไรป่าอะไรอะไร
ปากนี่แหละที่แหละที่คนมันมามันร้านมันเต็มไงเขาก็ต้องกลับ
อืมอืมเราก็จำชื่อไม่ได้ ใช่ใช่
เขาก็แปลกนะคนไทยมันไม่ค่อยมีหรอกที่คนจะไปเยอะขนาดนั้นน้อยนักน้อยหนา ที่มันทำให้ฟังแล้วมัน อยากฟังอีกอ่ะอยากติดตามเขาอีกอ่ะ
อ่า
บางคนเนี่ยผมก็ฟังผ่านมาเยอะนะนักร้องนะไล่มาหมดแหละตั้งยุคตั้งแต่ โน่นน่ะพิมพาเดือนเพ็ญ อะไรพิมพ์มันก็มีอะไรอะ พี่อะไรอีกนี่ไงของแม่อะไรนะแต่ มันมีหมอลำอยู่ชื่อหนึ่งคนหนึ่ง
แม่บันพวกแม่บานเย็นพวกแม่
ใช่บานเย็นอ่ะสิริพร
สิริพร
แล้วก็อีกอ่ะ
จินตลา
พิมพ์ใจจินตลาก็ไม่ได้ติดตามเนี่ยจะมาเจอเนี่ยคนนี้เสียงก็ไม่ได้ดีมากนะ
อ่า อ่า
สวยก็ไม่ได้สวยแต่แปลกยังมีคนยังติดตามน้องไปเนี่ย
เออ
ก็แปลกมากเลย
คือน้องน้องน้องเขาคือน้องน่ะเป็นคนตัวจริงน้องน่ะเป็นคนที่น่ารัก
เออ
แล้วพี่ได้เจอตัวจริงน้องมั่งหรือยัง
ยังไม่ได้เจอเลยคือดูอยู่ห่างอยู่ไกลๆแต่ไม่ได้เข้าไปไกลหรอกอยู่นอกๆไม่ได้เข้าไปข้างในเข้าไปดูพระประแดงนี่ก็ดูอยู่ไกลๆไม่ได้เข้าไป
อ่าอ่าที่แล้วเคยได้จับมือได้จับมือ
คือเป็น เงียบๆพลังเงียบ ไม่เคยเราได้เป็นพลังเงียบเราก็เออไม่เราเขาไปอยากเข้าไปข้างในมนต์เข้าไปคือเป็น
ยัง
FC พลังเงียบอยู่อย่างเงี้ยแหละ
อ่าฮะ
ก็ไปเรื่อยๆดู แต่ว่าชอบ
ถ้ามีโอกาสถ้ามาใกล้ๆแล้วจะไปหาไหมอยากจะไปสักครั้งไหม
ก็เข้ามาใกล้ก็ไปดูแต่ไม่ได้คิดเข้าไปจับมือเราคือไปดูเราก็คือดูภูมิใจอยู่ไกลๆไง
อ่า
เราไม่ต้องไปเข้าไปจับมือต้องดีใจงั้นแหละคือแล้วก็ภูมิใจแล้วได้ดูเขา ก็ทำบุญมาชอบอย่างหนึ่งที่แกเป็นคนใจบุญไง
อืม อ่า
ถ้าเห็นคนนอนข้างๆอันนี้เห็นไหมที่ไปช่วงใหม่ๆที่ก็เปลี่ยนใหม่ที่มีลุงคนหนึ่งแกนอนอยู่ข้างเซเว่นเนี่ยก็มองผมเห็นนะเคยเห็นไหมคลิปนั่นนะ
อ่าจำได้จำได้
แล้วแกก็ไปซื้อขนมซื้อนมไปให้เอาตังค์ให้นะ
เรียกพ่อนะ
เออเรียกพ่ออะไรก็ยกมือไหว้มันไม่มีหรอกคนที่ไปยกมือไหว้คนข้างถนนแบบว่าไม่มีหัวนอนไปตีนนะเอาเงินให้แล้วเอายังเอาซื้อขนมให้เลยไปยกมือไหว้เขาเนี่ย
อ่า
มันไม่ค่อยมี แล้วก็ไม่ถือตัวเนี่ยก็เลยว่าเออเด็กคนนี้คนเลยติดตามเขาเยอะ น้องไม่มีบุญวาสนาถ้าไม่มีบุญอ่ะไม่ได้หรอก ขนาดระดับพระเจจีอาจารย์ดังๆนะท่านยังอ่ะโอ้โห เป็น FC หลายคนนะพระอาจารย์นะแต่ว่าถึงใจตั้งแต่หลวงปู่ศิลาเนี่ยน้ำตาท่านยังไหลออกมานะอยู่เฉยๆนะมัน
อืม ใช่ เป็นสิ่งมหัศจรรย์นะเป็นสิ่งเหลือเชื่อ
น้ำตาไหลออกมาก็บอกกันว่า มันไม่มีหรอก แต่เดี๋ยวนี้มันก็มีมั่งอะที่อะไรก็ คนเรามันก็แปลกที่ในใจมันแปลกมากอะผมเกิดมายังอายุ55เลยยังแปลกอยู่
อ่า
ไม่ใช่ว่าเด็กนะอายุ55แล้วนะเนี่ย ขับแท็กซี่อยู่นี่นะ
แต่เวลาได้ดูน้องนี่เราก็คอยยิ้มตามไปด้วย
เราก็ยิ้มนะคือเราก็ดูแล้วก็ยิ้มไปแล้วก็จะทำยังไงพัฒนาการเขามันก็